ในการมีชีวิตอยู่เป็นมนุษย์เนี่ย สิ่งหนึ่งที่สำคัญเลยคือเรา ต้องเรียนรู้ว่ามีธรรมดาอะไรบ้างในโลกใบนี้ที่เราควรเข้าใจ เพราะว่า เวลาความเป็นธรรมดาเกิดขึ้น เราจะได้วางใจได้ถูก เวลาญาติโยมมาหามาปรึกษาหรือว่า มาเยี่ยมเยียนนะก็มักจะ เล่าถึงเรื่องความที่รับไม่ได้กับความเป็นธรรมดา เกิน หกถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นอย่างนั้น นะไม่ว่าจะเกิด การตายของคนในครอบครัว การแก่ของคนในครอบครัว การเจ็บของคนในครอบครัว หรือแม้แต่อื่นๆนะที่เป็นธรรมดา อาตมามักจะตั้งคำถาม ก็รู้ว่าคนเหล่านั้นมีความเศร้าใจเสียใจแต่อาตมา มักจะตั้งคำถามว่า โยม เคยเห็นคนเกิดมาแล้วไม่ตายบ้างไหม โยมก็มักจะบอกตรงๆไม่เคยเห็น งั้นสิ่งที่คนในครอบครัวเราตาย ก็เป็นเรื่องธรรมดาเรื่องหนึ่งบนโลกใบนี้ไม่ใช่เรื่องแปลก และไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นไม่ได้และจะต้องเกิดขึ้นกับทุกคน นะไม่เว้นแต่ผู้พูดก็ตาม ความเป็นธรรมดาอย่างนี้เกิดขึ้นกับทุกคนนะ นั้นเนี่ยเวลาเราไม่ได้เรียนรู้ที่จะยอมรับความเป็นธรรมดาเวลาเกิดขึ้นแล้ว เราก็มักจะ เหมือนกับคนเสียศูนย์รับไม่ได้อยู่กับมันไม่ได้หรือว่าต้องทุกข์เป็นเวลานาน ถ้ามีความเกิดความแก่ความเจ็บความตายเป็นธรรมดาไหม เป็นธรรมดานะมีใครเคยเห็นตั้งแต่เกิดมามีใครเคยเห็นคนที่เกิดแล้วไม่ตายมีไหม ก็ไม่มีเคยเห็นคนที่เกิดแล้วไม่แก่ไม่เจ็บไหม ก็ไม่มีหนึ่งขวบก็แก่นะแก่ขึ้นวันหนึ่งก็แก่ขึ้นสองวันก็แก่ขึ้น อันนี้การแปรปรวนเนี่ยมันเกิดขึ้นเป็นธรรมดาทุกทุกสัตว์ไม่ว่าแต่เราหรือครอบครัวไหนก็แล้วแต่ นั้นสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นธรรมดาเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งแปลก และไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้แต่เพียงแต่เรายอมรับมันไม่ได้นั่นเอง งั้นเวลาเราเกิดขึ้นสิ่งนั้นเกิดขึ้นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่มันเกิดตามมาก็คือความทุกข์เพราะรับมันไม่ได้ สิ่งอื่นๆก็เช่นกัน ถ้าเกิดว่ามีได้มีเสียเป็นธรรมดาไหม ก็เป็นธรรมดาถ้ามีสมหวังผิดหวังเป็นธรรมดาไหม ก็เป็นธรรมดาอีก นะถ้ามีความคาดหวังแล้วไม่ได้ดั่งใจเป็นธรรมดาไหม ก็เป็นธรรมดาสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นกับทุกชีวิตไม่ใช่กับพ่อกับเราคนเดียวเท่านั้น นั้นความเป็นธรรมดาอย่างนี้ จำเป็นจะต้องเรียนรู้และเข้าใจว่ามันเป็นสิ่งที่ต้องเกิดขึ้นเมื่อเราอยู่บนโลกใบนี้แล้วเรามาเรียนรู้ นะไม่มีอะไรได้ดั่งใจไม่มีอะไรสมดั่งใจไม่มีอะไรเป็นไปตามคาดหวังทุกอย่าง และไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วจะไม่จากไป นะแม้ตัวเราเองก็ต้องจากไปไม่ว่าทรัพย์สมบัติหรือทุกอย่างก็ต้องจากไปเป็นธรรมดา เนี่ยธรรมดาของโลกอย่างเนี้ยถ้าเกิดคนเตรียมตัวไม่พร้อมไม่เข้าใจมันจะดิ้นรนมันจะกวัดแกว่ง มันจะทนรับสภาพสิ่งนั้นไม่ได้ เราจะยอมให้สภาพสิ่งนั้นเนี่ยมาตบหน้าเอาด้วยความทุกข์หรือเราจะเรียนรู้ก่อน ถ้าเราเรียนรู้ก่อนเราก็ได้เปรียบนะเพราะว่าวันหนึ่งทุกคนต้องเผชิญทุกวันนะไม่ใช่ทุกคนอย่างเดียวทุกวันจะต้องเผชิญกับความเป็นธรรมดา นะไม่ได้ดั่งใจพลัดพรากเสียใจ สิ่งที่เกิดขึ้น มีขาก็ต้องปวดขาเป็นธรรมดาไหม มีหัวปวดหัวก็เป็นธรรมดา นะถ้าไม่มีหัวก็ไม่ปวดหัว นะมีแขนปวดแขนก็เป็นธรรมดาอีกมีหลังปวดหลังเป็นธรรมดา นะมีเสื้อเสื้อต้องเก่าเป็นธรรมดามีกางเกงเกงต้องเก่าเป็นธรรมดา มีรถรถต้องเสื่อมเป็นธรรมดา นั่นนี่ความเป็นธรรมดาของโลกเป็นอย่างนี้ใครไปฝืนไม่ได้นะแล้วความจริงก็เป็นอย่างนี้และจะเป็นอีกต่อไปในอดีตที่ผ่านมาก็เป็นอย่างนี้เช่นกัน คนในอดีตเวลาเขาผิดหวังไม่ได้ดั่งใจทุกข์ไหม ก็ทุกข์ไม่ต่างกับเราในปัจจุบันเลย คนในชาติไหนๆบนโลกใบนี้เวลาอยากได้อะไรแล้วไม่ได้ดั่งใจทุกข์ธรรมดา ไม่สมหวังในสิ่งใดเขาก็ทุกข์เป็นธรรมดาไม่ไม่เลือกสัญชาติ นะไม่เลือกยี่ห้อไม่เลือกทรงผมไม่เลือกวัยเป็นธรรมดามากเลยเด็กไม่ได้ขนมเป็นไง ทุกข์นะแม่ไม่ซื้อให้ก็ทุกข์ หรือว่าคนแก่หน่อยก็ตะ ไม่ได้อาหารอย่างที่ตั้งใจให้ลูกไปซื้อให้ก็ทุกข์ธรรมดา นั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้ธรรมดาที่เกิดขึ้นเหล่านี้ควรจะเรียนรู้และยอมรับ วัคซีนที่จะต้องฉีดให้เพื่อการเรียนรู้และยอมรับสำคัญก็คือการมีสติ การเจริญสติจะช่วยให้เราเห็นความเป็นธรรมดาว่าความเป็นธรรมดาก็เป็นของไม่เที่ยง ความเป็นธรรมดาก็มีของที่มีเหตุปัจจัยเกิดขึ้นแล้วดับไปก็เป็นธรรมดาอีก ดังนี้การเจริญสติเนี่ยกับการวางใจที่ถูกต้องเนี่ยจะช่วยบรรเทา ให้มากนะการวางใจที่ถูกต้องช่วยให้เราบรรเทาให้ยอมรับความเป็นธรรมดาได้มากขึ้นแต่ส่วนการเจริญสติจะช่วยให้เราเห็นสิ่งต่างๆที่ปรากฏขึ้นที่เรายอมรับไม่ได้นะว่ามันมีเหตุให้เกิดแล้วมันก็ดับไปเมื่อหมดเหตุเป็นธรรมดา นั้นสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตที่เราห้ามไม่ได้คอนโทรลไม่ได้แล้วจะต้องเกิดขึ้นแล้วซ้ำแล้วซ้ำอีกด้วยความเป็นธรรมดาเหล่านี้ให้เราเรียนรู้ก่อนยอมรับเสียก่อน ก่อนที่สิ่งเหล่านั้นน่ะมันจะเอาความทุกข์มายัดเยียดใส่จิตใจแล้วแล้วเราก็ต้องมาร้องห่มร้องไห้เสียใจแล้วก็มาทุกข์ใจซึ่ง ควรเป็นธรรมดาอีกนั่นแหละแต่ว่าเป็นธรรมดาที่เราสามารถเรียนรู้ฝึกหัดขัดเกลาให้มันทุกข์น้อยลงได้หรือรู้ทุกข์เท่าทันได้ดีขึ้นได้ นะอันนี้ก็เป็นการบ้านสำหรับทุกคนไม่เว้นแต่พระหรือโยม นะก็ขอฝากเป็นการบ้านให้ทุกคนไปฝึกใจตัวเองให้ยอมรับซึ่งความเป็นธรรมดาให้ได้ดีขึ้นดีขึ้นทุกท่านทุกคนเทอญ